อา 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 ยา ฮึบ อะไรกัน เจ้านั่นมันไม่สะเทือนเลยสักนิด รีบถอยไป หอ เอ่อ อะไร อ่า ชิ เวรเอ้ย ฉันจะล่อมันไปข้างหน้าเอง พวกนายรักษาระยะห่างเอาไว้ หอ กระจายตัว มันใช้ลมหายใจแช่แข็งที่พื้น ย่า เกือบไปแล้ว แบบนี้แย่แน่ๆ ไม่คิดเลยว่ามันจะไล่ตามพวกม้ามา แผนของพวกเราล้มเหลวแล้ว ทุกคนรีบลงจากหลังม้า ชิ อย่างน้อยพวกเราต้องตัดขามันให้ได้หนึ่งข้าง ฉันเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบนี้มันจะได้ผลหรือเปล่า เย้ย หอ ทางนี้ นี่น่ะเป็นเลือดที่แกต้องการใช่ไหม โห มันใช้ได้ผลดีเกินคาดจริงๆ นายไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้เลยนะ ฮึบ วลาด ฮึม ไปเลย รับทราบ ฮึบ ไปกันเลย โนอา เอ๋ พวกเขามากันแล้วครับ อีกนานแค่ไหนกว่าพวกเขาจะมาถึงที่นี่ พวกเขาอยู่ไม่ไกลจากที่นี่แล้วครับ ผมคิดว่าพวกเขาน่าจะมาถึงในอีกห้านาที สี่นาที ไม่สิ อาจจะสาม สองนาที ว่าไงนะ เออ พวกเขาอยู่ตรงหน้าเราแล้วครับ บ้าเอ้ย รีบส่งสัญญาณเร็ว พวกเขาส่งสัญญาณมาแล้ว พวกเราจะไปถึงในหุบเขาอีกไม่ช้า คุณรูทิเกอร์ และโลกของเขากำลังรออยู่ เอื้อ เออ อา อา เออ วลาดเป็นอะไรไป หอ นี่มัน อา อา หัวใจฉัน อา มีบางอย่างกำลังบีบรัดมัน เวทผูกมัดอย่างนั้นเหรอ อา เออ เออ เวทผูกมัดอย่างนั้น อย่างนั้นเหรอ ใครกันที่เป็นคนร่ายมัน หา หนอย ไอ้เวรนี่ เกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆเขาถึงหยุดล่ะ อ่า อ่า บ้าจริง ลินบูมกำลังถอยกลับ โจมตี อัศวินทุกคนรีบไปแนวหน้า ลุยเลย อย่า ล้อมมัน ต้อนมันกลับเข้าไปในหุบเขาให้ได้ พวกเราก็ไปกันด้วย อย่าให้มันหนีไปได้เด็ดขาด ท่านโควานอฟ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้าเอง อย่า หืยอย่า ฮะ ได้ผลหรือเปล่า กระจายตัว หา แย่ละสิ วลาด ตั้งสติเร็วเข้า เอ่อ อ่ะ ถ้าไม่ได้ตัวเลือกที่ดีที่สุด งั้นก็ต้องเลือกสิ่งที่รองลงมา นี่คือความเมตตาของอัศวินที่วางมือไปแล้ว ให้ตายสิ พอแก่ตัวไปลมหนาวก็แทรกเข้าข้อกระดูกได้ง่ายขึ้น เฮ้อ บ้าจริง หอ นี่คือการปกป้องอนาคต วลาด ตื่นสิ วลาด ตั้งสติ หนาวจัง อากาศหนาวเหมือนใยแมงมุมที่คลุมตัวเอาไว้จนขยับไม่ได้ ข้าอุตส่าห์หนีออกจากตรอกที่เลวร้ายมาได้ แต่กลับไม่สามารถออกจากทุ่งหิมะที่อ่อนนุ่มเช่นนี้ได้ ตื่นสิ วลาด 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 หา อุ่นจัง นี่มันอะไรกัน ตื่นสิ วลาด นี่คือโลกของอัศวินเกษียณ โลกที่เขาสร้างมาทั้งชีวิตได้เชื่อมเข้ากับโลกของเจ้าแล้ว ตอนนี้แหละรีบทำลายคำสาปผนึกซะ หอ ไอ อี หยา ย่า หอ เฮ้ ไม่เลวนี่ ตาแกเป็นอะไรไหม เฮ้ ไปเลย ภารกิจของข้าเสร็จแล้ว ทีนี้ถึงตาเจ้าแล้ว อาก ยะ ชิ ไปเลย โนอา ให้ตายสิ ไอ้เจ้าเด็กเหลือขอนี่ อาก เขามีตราประทับอยู่คงจะทนความหนาวได้ แต่การขยับตัวในทันทีก็คงจะเป็นเรื่องยาก ถ้าข้าปลดปล่อยโลกของข้าออกไปตรงนั้น ทุกคนก็จะโดนลูกหลงไปด้วย ชิ บ้าเอ้ย เราจะพลาดทั้งที่ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมแค่นี้อย่างนั้นเหรอ หอ ทุ่มสุดตัวไปเลย หยา อะ ผิวของมันแข็งแกร่งเกินไป มันได้ผล เจ้าโจมตีเกล็ดมันได้ ลุยต่อไป อย่าได้หยุด ย่า อย่า เฮ้ย ได้ผล ฟันมันเข้าแล้ว ข้าสามารถฆ่ามันได้ หอ ไม่นะ ดาบ เฮ้ย หืม อา อา เป็นอะไรไป ลังเลทำไม อย่าหยุดแกว่งดาบสิ แต่ว่า หอ ข้าจะคุ้มกันให้เจ้าเอง เฮ้ย ลินบลูม มันกำลังวิ่งกลับไปที่ราบอีกแล้ว วลาดวิ่งไปเลย เจ้าเป็นคนเดียวที่สามารถตามมันทันได้ เออ คนที่ถึงขีดจำกัดย่อมต้องหยุด แต่เจ้าเป็นคนที่ต้องเดินหน้าต่อไป ส่วนดาบเล่มนั้น ถึงเวลาที่ต้องหยุดแล้ว พวกเจ้าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปไม่ได้ ในเมื่อเป็นแบบนั้น ก็ปล่อยให้มันได้ทำหน้าที่สุดท้ายของมันเถอะ เอ่อ โถ่เอ้ย ไปกันเถอะ โนอา เฮ้ย อย่า เอ้ย หยุดเดี๋ยวนี้ ฉันบอกให้หยุดไง ไอ้มังกรเวรเอ้ย เฮ้อ เฮ้อ หอกอันสุดท้ายของข้าแล้ว ที่เหลือฝากด้วยล่ะ วลาดแห่งโซล่า ย่ะ ครั้งสุดท้าย นี่คือการโจมตีครั้งสุดท้ายของฉันจริงๆ ยา ขอบคุณนะ ที่ช่วยให้ฉันมาได้ไกลถึงจุดนี้ เฮ้ย ฮะ ลาก่อน ดาบเล่มนี้เปล่งประกายลึกล้ำและมืดมน เพราะมันอยู่ในมือของเด็กหนุ่มที่ต้องการให้มันส่องแสงสว่าง แม้แต่ดาบที่ถูกพบในตรอกก็สามารถกลายเป็นดวงดาวได้ และชื่อที่ดาบเล่มนี้ทิ้งเอาไว้เป็นครั้งสุดท้าย คือ ดาบพิฆาตมังกร เจ้าทำได้ดีมาก หา ตาแก่นั่นเป็นอะไรเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ตาแก่อย่างนั้นเหรอ เขายังไม่ได้บอกชื่อกับนายสินะ ยังเลยครับ เขาบอกว่ายังทำหน้าที่ของตัวเองยังไม่สำเร็จน่ะ อีกเดี๋ยวเขาก็คงจะบอกนายเองล่ะ หืม มันหักแล้วสินะ มันทำดีที่สุดแล้วล่ะ มันทำหน้าที่ของมันได้ดีที่สุดแล้ว ข้าไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันจะช่วยให้เจ้าสบายใจขึ้นหรือเปล่านะ แต่ว่าข้าน่ะจะเตรียมดาบเล่มใหม่ให้เจ้า แล้วผมจะเจอดาบที่เหมือนเล่มนี้อีกหรือเปล่าครับ ยังมีดาบที่มีคมอีกมากมาย และดาบที่แข็งแข็งแกร่งและเปล่งประกายก็ยังมีอีกนับไม่ถ้วน แต่ดาบที่บรรจุโลกของเจ้าทั้งใบไว้ได้น่ะ ไม่มีใครรู้ แม้แต่องค์จักรพรรดิก็อาจจะหาดาบเช่นนั้นเจอได้ยาก จงอย่าเศร้าไปเลย สายสัมพันธ์ระหว่างเจ้ากับดาบ มันไม่ได้จบลงแค่เพราะเจ้าใช้มันไม่ได้แล้ว ชื่อที่มันทิ้งไว้ให้เจ้า มันจะยังคงอยู่กับเจ้าตลอดไป เอ๋ ชื่ออย่างนั้นเหรอ เจ้าควรจะภูมิใจนะ ในรุ่นนี้ของตระกูลบายชิตน่ะ มีแค่เจ้าและข้าเท่านั้น และดาบเล่มนั้นก็คือพยานในในชื่อของเจ้า วลาดแห่งโซรา ผู้พิชิตมังกรยังไงล่ะ หอ